สรุป 5 ขั้นตอนนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มซื้อกองทุนรวมเนาะจะได้รู้ว่าเราจะเริ่มศึกษาจากตรงไหนก่อนดีนะคะคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากขึ้นนะคะรู้ step ในการเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่แรกเริ่มยันซื้อเป็นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปวันนี้นะคะทันได้รับคำถามมาจากเพื่อนๆหลายคนเลยนะว่าอยากจะซื้อกองทุนรวมต้องเริ่มยังไงศึกษาจากตรงไหนก่อนเพราะว่ายังไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะเป็นมือใหม่เดี๋ยววันนี้ทันสรุปให้เนาะมี5 step นะคะ5ข้อลองฟังให้จบแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปฟังกันใครที่ชื่นชอบคลิปวันนี้นะคะช่วยกันกดไลค์ให้ทันใต้โพสต์เนาะแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปการเงินการลงทุนแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะก็ติดตามกันเอาไว้ช่อง Than Money Trick นะทั้ง Facebook นะคะแล้วก็ YouTube และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะทันจะอธิบายแต่ละหัวข้อแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆนะคะแต่ว่ามันจะมี detail ในแต่ละหัวข้อนั้นทันก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะใต้วิดีโอนี้นะคะเมื่อเพื่อนๆฟังวิดีโอนี้จบพอเราเห็น scope แบบคร่าวๆแล้วเราก็ไปศึกษาต่อทีละเรื่องนะคะไล่เรียงกันมาเรื่อยๆจะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นค่ะข้อแรกนะคะเมื่อเพื่อนๆอยากจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่จะต้องทำนะคือเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่ากองทุนรวมคืออะไรนะคะเขาเอาเงินเราไปทำอะไรแล้วมันมีความเสี่ยงตรงไหนบ้างค่ะกองทุนรวมนะคะสรุปง่ายๆก็คือเป็นการระดมทุนเนาะจากคนจำนวนมากนะคะก็คือจากเราแล้วก็จากคนอื่นๆเนี่ยนำเงินไปซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนนะคะแล้วก็กองทุนนั้นๆจะมีผู้จัดการกองทุนที่เขานำเอาเงินของเราทุกคนนะคะไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆตามนโยบายของแต่ละกองทุนนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะไปลงมั่วๆไม่ใช่นะเขาไปลงตามนโยบายนะคะซึ่งแต่ละกองทุนก็จะมีนโยบายการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะคะพอเขาเอาเงินเราไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนกลับมาเขาก็จะมาเฉลี่ยคืนนะคะให้กับผู้ลงทุนแต่ละรายตามหน่วยลงทุนที่แต่ละคนถืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็กองทุนรวมเนี่ยจะมีหลากหลายประเภทนะคะหลากหลายความเสี่ยงให้เราเลือกลงทุนเนาะมีทั้งหมดตามที่เขาแบ่งเป็นความเสี่ยงเลยนะคะก็จะมี8ระดับนะท่านยกตัวอย่างแบบนี้นะคะกองทุนรวมที่เสี่ยงน้อยที่สุดนะคะหรือว่าเสี่ยงระดับที่1เนี่ยก็คือกองทุนรวมตลาดเงินนะที่ลงทุนในประเทศนะคะนโยบายก็คือการลงทุนในเงินฝากในตราสารหนี้ระยะสั้นเป็นต้นนะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ระดับที่1นะคะไล่เรียงระดับไปเรื่อยๆให้เราเลือกลงทุนนะคะกองทุนรวมเนี่ยสามารถลงทุนได้ทั้งในประเทศนะคะแล้วก็ต่างประเทศมีหมดค่ะในหัวข้อแรกนะคะว่ากองทุนรวมคืออะไรเหมาะกับใครได้เงินยังไงแล้วก็มีกี่ระดับความเสี่ยงเดี๋ยวท่านใส่ลิงก์เอาไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติมต่อด้านล่างค่ะ step ที่2นะคะหลังจากที่เรารู้แล้วว่ากองทุนรวมคืออะไร มีกี่ความเสี่ยงอะไรยังไงนะคะเราก็จะต้องมีเป้าหมายในการลงทุนของเราเองนะแบบเฉพาะเจาะจงนะคะว่าเราจะลงทุนไปเพื่ออะไรนะคะแล้วเรามีเป้าหมายในการลงทุนครั้งนี้กี่ปีนะคะหมายความว่ากี่ปีเราถึงจะใช้เงินค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะจะเกี่ยวกับการเลือกความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้นะคะความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเราเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายในการลงทุน5ปี10ปีนะคะหรือ20ปียาวๆเพื่อเกษียณนะอันนี้ก็จะเลือกพอร์ตที่แตกต่างกันนะคะเช่นถ้าเพื่อนๆอยากลงยาวๆนะคะ20 ปีเพื่อใช้ตอนเกษียณแล้วเราอยากลดหย่อนภาษีได้เราก็อาจจะไปลงทุนนะคะในกองทุนประเภท SSF เนาะหรือว่า rmf อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้เราจะต้องวางแผนก่อนนะเพราะว่าถ้าเรามีแผนการที่มีระยะเวลานานนะคะเราก็สามารถลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นได้นะคะความเสี่ยงสูงขึ้นก็คือเราจะลงทุนในกลุ่มตราสารทุนนะคะตราสารทุนก็คือหุ้นนั่นแหละก็คือลงหุ้นในสัดส่วนที่มากขึ้นได้นะคะการจัดพอร์ตนะหรือว่าการเลือกกองทุนเข้าพอร์ตเนี่ยมันก็จะต้องพิจารณาตรงนี้นะคะดูอายุของเรานะคะอายุเท่าไหร่ดูระยะเวลานะกี่ปีเราถึงจะใช้เงินก้อนนั้นนะเราจะได้เลือกหยิบกองทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายในการลงทุนของเราค่ะ step ที่3นะคะเราก็จะต้องทำแบบทดสอบเนาะประเมินความเสี่ยงนะคะก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนนะอันนี้สามารถทำได้ที่ไหนนะก็คือสามารถทำได้ที่ธนาคารนะที่เราไปเปิดบัญชีกองทุนนะคะเขาก็จะมีให้เราทำเนาะหรือการที่เราเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนรวมในแอปพลิเคชันนะคะก่อนที่จะเปิดเขาก็จะมีคล้ายๆแบบทดสอบเนาะก็คือให้เราติ๊กไปทีละข้อนะคะเราก็ต้องตอบไปด้วยความจริงเนาะเราจะได้รู้ว่าความเสี่ยงแค่ไหนที่เรารับได้ค่ะเรารู้นะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เลือกลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะการลงทุนที่ดีที่สุดนะก็คือการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเราที่สุดนะคะลงทุนแล้วเรารู้สึกว่าไม่ทุกข์นะคะไม่ใช่ว่าพอลงทุนพอพอร์ตตกนิดนึงกินไม่ได้นอนไม่หลับนะหรือว่าทุกข์เลยแบบนี้ไม่ดีนะคะเอาที่เรามีความสุขเนาะและที่สำคัญให้มันพาเราไปถึงเป้าหมายทางด้านการเงินได้นะด้วยอัตราผลตอบแทนที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวท่านจะมี วิธีสอนดูอยู่เนาะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็เลิกถามนะคำว่าซื้อกองทุนไหนดีนะคะเพราะว่าไปถาม10คน20คนก็จะได้คำตอบกลับมา20กองทุนแล้วเราก็เลือกไม่ถูกเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนคำถามจากซื้อกองทุนไหนดีเป็นกองทุนไหนให้มันเหมาะสมกับเราเลือกยังไงให้เหมาะสมกับเป้าหมายการลงทุนของเราค่ะและสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆจะต้องวางแผนการลงทุนด้วยนะเช่นจะลงแบบ DCA ทุกเดือนนะคะอย่างคนที่ติดตามทันส่วนใหญ่ก็จะลงทุนกันแบบ DCA นะคะหมายถึงว่าทยอยลงทุนเนาะเดือนละเท่าไหร่เราก็จะต้องตั้งเป้าหมายนะคะลงกี่กองทุนตรงนี้ต้องตอบให้ได้นะเราจะลงแบบ DCA ทุกเดือนทุกเดือนนะคะหรือเราจะเอาเงินก้อนซื้อแล้วถือยาวไปเลยตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการลงทุนของเราค่ะ step ที่4นะคะเราก็เข้ามาสู่การเลือกกองทุนเนาะที่เราต้องการซื้อนะคะเพราะว่ากองทุนเนี่ยมีให้เราเลือกประมาณ 1,000 กว่ากองทุนนะทั้งหมดในประเทศนะคะเราก็สามารถเลือกความเสี่ยงนะคะให้สอดคล้องกับแผนการลงทุนของเรานะยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆไป ประเมินความเสี่ยงแล้วรู้สึกว่าเรารับความเสี่ยงไม่ได้นะคะเราอยากจะลงทุนแค่กองทุนตราสารหนี้ในประเทศที่เสี่ยงไม่มากเนี่ยเราก็จะสามารถสแกนได้1ขั้นตอนแล้วว่าโอเคเราจะลงในประเภทนี้นะเป็นต้นนะคะรวมถึงเพื่อนๆจะต้องวิเคราะห์นะแนวโน้มของสินทรัพย์แล้วก็อุตสาหกรรมนั้นๆที่เราจะลงทุนนะคะหรือประเทศที่เพื่อนๆจะไปลงทุนด้วยนะกองทุนเนี่ยมันจะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศถูกไหมคะเราก็จะต้องวิเคราะห์ในอนาคตไปด้วยว่าเฮ้ยสินทรัพย์เนี้ยมันยังสามารถเติบโตได้ไหมสร้างเงินได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเริ่มจากเพื่อนๆเนี่ยจะต้องรู้วิธีการเปรียบเทียบกองทุนขั้นพื้นฐานก่อนนะคะเหมือนสแกนกองทุนแบบนี้นะอันนี้ท่านเคยสอนใช้เครื่องมือไปแล้วนะเดี๋ยวท่านใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะคัดเลือกกองทุนมาก่อนนะแบบเข้ารอบมานะคะท่านยกตัวอย่างของวิธีท่านนะถ้าสมมติท่านจะซื้อกองทุนทองคำนะคะท่านก็จะเลือกสแกนก่อนเบื้องต้นมาสัก 3-4 กองนะคะเหมือนเป็นกองทุนที่เข้ารอบและหลังจากนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คือทั้ง 3-4 กองที่เข้ารอบเนี่ยให้เพื่อนๆไปอ่านหนังสือชี้ชวนของทั้ง 3-4 กองนั้นอ่านเพื่ออะไรนะคะอ่านเพื่อเปรียบเทียบนะไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมานะคะค่าธรรมเนียมนะค่าเปอร์เซ็นต์ไทค่า SD นะคะตรงนี้ท่านสอนไว้หมดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปกดดูกันนะคะท่านชี้จุดสำคัญให้เลยว่าจะต้องเทียบต้องดูตรงไหนนะคะพอเราเปรียบเทียบได้แล้วเราก็จะได้กองทุนที่เข้ารอบนะได้ชื่อกองทุนนะคะเช่นโอเคเลือกแล้วได้กองทุนทองคำชื่อว่ากองทุน A และเราก็จะค่อยเอาอันนี้ไปลงทุนต่อไปเป็นหนึ่งในกองของสินทรัพย์ทองคำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะและเพื่อนๆอย่าลืมกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะคะกระจายความเสี่ยงในการลงทุนก็คือลงให้หลากหลายสินทรัพย์ไม่ใช่แค่ลงสิ่งเดียวแล้วก็ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะไม่ใช่ว่าเอากองทองคำกองเดียวเลยเราจะ DCA 30 ปีอันนี้เสี่ยงเกินถ้าสมมุติ30 ปีข้างหน้าทองคำมันด้อยมูลค่าไปแล้วมันก็อาจจะทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายในการลงทุนด้วยฉะนั้นก็ต้องกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสมนะคะในหลากหลายสินทรัพย์นะคำว่ากระจายความเสี่ยงนะคะไม่ใช่ซื้อไปเลย50กองทุนอย่างนี้ไม่ใช่นะคะก็เราเลือกตัวเด่นๆเนาะของแต่ละสินทรัพย์ก็เพียงพอค่ะ step ที่5นะคะเมื่อเราสามารถคัดเลือกกองทุนได้แล้วนะสมมติเพื่อนๆเลือกแล้วนะคะได้มาทั้งหมด3กองทุนเนาะสิ่งที่เพื่อนๆจะทำนะคะก็คือเริ่มศึกษาในการเปิดพอร์ตซื้อขายกองทุนรวมค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าทำไมทันถึงเอาข้อการเปิดพอร์ตซื้อขายเนี่ยมาอยู่ข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะเป็น step สุดท้ายเพราะว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะซื้อกองไหนอะไรยังไงเราถึงจะเริ่มลงทุนนะคะถ้าสมมุติเราไปเปิดพอร์ตก่อนตั้งแต่ต้นเรายังไม่รู้อะไรเลยนะเราก็จะไปซื้อตามคนอื่นนะคะบางคนไปซื้อกองทุนนี้ตามคนอื่นอ้าวแล้วก็มาปรึกษากับทันทำไมมันขายไม่ได้ทันบอกเอาซื้อ SSF ไปมันขายไม่ได้นะเพราะว่ามันขายอีก10ปีก็ไม่รู้นะคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราจะต้องรู้ว่าเราลงทุน อะไรนะคะก็คือ 1-4 ขั้นตอนที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะเราก็เลือกสถานที่ในการไปเปิดซื้อขายกองทุนรวมนะคะกองทุนรวมนะคะสามารถซื้อขายได้แบบง่ายๆนะมีทั้งหมด3ที่นะคะที่แรกก็คือเราซื้อกับธนาคารในเครือบลจ.นั้นๆนะคะเช่นถ้าเราเล็งเอาไว้3กองทุนที่เราเลือกมาเป็นของบลจ.ในเครือกสิกรนะคะเราก็สามารถไปเปิดพอร์ตกับ KBank ได้นะไม่ว่าจะเป็นผ่านออนไลน์นะคะหรือว่าจะไปที่ธนาคารก็ได้เป็นต้นนะคะหรือแบบที่2นะคะก็คือการที่เราเนี่ยซื้อกับบลจ.โดยตรงนะคะบางบลจ.อย่างฟิลิปอย่างวันอะไรแบบนี้เขาเป็น non bank เนาะ non bank ก็คือไม่ได้อยู่ในรูปแบบของธนาคารนะคะเราก็สามารถเจาะตรงไปได้ที่นั่นเลยถ้าเพื่อนๆเลือกมาทั้งหมด3กองและเป็นของวันหมดเลยเพื่อนๆก็ไปเปิดที่วันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะและสุดท้ายนะคะก็คือการเปิดกับนายหน้าเนาะหรือว่าโบรกเกอร์นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทันแนะนำนะเพราะว่าทันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะคือแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายทุกบลจ.ในประเทศหรอกแต่ว่ามันจะมีบางโบรกเกอร์ที่ขายแบบเกือบทุกบลจ.นะอันดับแรกเลยเลือกกองทุนก่อนนะคะพอเรามีกองทุนว่าเราต้องการซื้อกองทุนไหนนะคะเราก็มองต่อไปว่าช่องทางไหนที่เราจะซื้อแล้วมันจะสะดวกกับเรามากที่สุดนะคะเช่นเพื่อนๆเลือกมา5กองนะเป็นของบลจ. scb สมมุตินะคะเป็นของ scb หมดเลยเพื่อนๆก็อาจจะไปเปิดตรงกับ scb แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันครอบคลุมกับกองทุนที่เพื่อนๆเลือกเนาะแต่ว่าถ้าเราเลือกมา5กองนะคะ5กองนี้เป็นของบลจ.นั้นบลจ.นี้ผสมปนเปไปหมดเพื่อนๆก็ไปเปิดกับนายหน้าไปเปิดกับโบรกเกอร์นะเพราะว่าการเปิดกองทุนรวมเนี่ยมันไม่ต้องกังวลในเรื่องค่าธรรมเนียมเหมือนกับหุ้นนะคะเพราะว่าค่าธรรมเนียมของกองทุนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วนะเขาไม่ได้คิดเพิ่มนะคะเขาคิดตามหนังสือชี้ชวนนะบอกไว้แค่ไหนเขาก็คิดแค่นั้นนะคะแล้วเขาไปแบ่งกันเองอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะเมื่อเพื่อนๆเปิดพอร์ตไปแล้วลงทุนไปแล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือเราจะต้องลงทุนด้วยความมีวินัยนะหมายถึงลงทุนสม่ำเสมอนะคะถ้าบางคนวางแผนเอาไว้ว่าจะ DCA หลังจากนี้ทุกเดือนเป็นเวลา10ปีนะคะเดือนละ 3,000 มีทั้งหมด3กองทุนสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะก็คือเราต้องทำต่อเนื่องไปด้วยวินัยนะการลงทุนแบบ DCA ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะมันก็ไม่ต่างจากการเก็บเงินนะถ้าเพื่อนๆวางแผนแล้วเพื่อนๆทำแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ทำอย่างนี้ผลลัพธ์หรือว่าเป้าหมายพอจะไปถึงตรงนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิดนะคะเราก็จะต้องอดทนรออดทนรวยนะลงทุนนะคะไม่มีทางลัดนะถ้าอยากเก่งนะคะก็ต้องเริ่มลงทุนอาศัยประสบการณ์ในการลงทุนนะคะซื้อลงทุนไปเรื่อยๆนะคะฝึกศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะเก่งขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เราลงทุนเนี่ยอย่าไปเอาตั้งต้นแค่ว่าทำอะไรเร็วๆง่ายๆได้ผลตอบแทนดีๆแบบนี้ก็จะเสี่ยงกับการโดนหลอกนะคะเราค่อยๆศึกษาให้ตัวเราเนี่ยมีความรู้เราเลือกกองทุนเองเป็นแล้วเราก็ลงทุนด้วยวินัยนะคะอดทนรออดทนรวยให้ได้ค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทันสรุปให้เห็นภาพมีทั้งหมด5ข้อนะใครฟังแล้วรู้สึกว่าพูดเร็วนะคะยังฟังไม่ทันเพื่อนๆก็กลับไปฟังอีก1รอบนะคะรวมถึงอย่าลืมไปดูใต้คลิปนะที่ทันไล่เรียงเอาไว้ให้นะคะว่าจะต้องดูคลิปไหนเพิ่มเติมในข้อที่1ข้อที่2นะคะเพื่อนๆไปศึกษาต่อจะได้เข้าใจอย่างแน่นอนนะคะหรือ ใครอยากจะดูใน playlist เริ่มต้นลงทุนกองทุนรวมก็ได้นะแต่ playlist มันอาจจะไม่เรียงนะคะแต่ใต้วิดีโอนี้เดี๋ยวทันจะเรียงตาม step ที่ทันพูดนะคะก็อย่าลืมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอ่านหนังสือก็ได้ดูช่อง Than Money Trick ก็ได้นะคะฝึกให้ตัวเราเก่งขึ้นเดี๋ยวก็จะลงทุนได้ตรงเป้าหมายได้เองนะคะแล้ววันนี้ไปก่อนใครเข้าใจไหนพิมพ์บอกทันหน่อยได้ไหมคะให้ชื่นใจหน่อยว่าเข้าใจนะคะโอเคเราจะได้รู้ว่าโอเคเราอธิบายเพื่อนๆเข้าใจ concept ที่ทันส่งต่อไปนะไม่ใช่ว่ามาถึงเปิดเลยซื้อเลยชี้ตัวอันนี้ซื้ออันนี้สิซื้ออันนี้มันไม่สามารถทำได้นะคะ เอาให้ตัวเองมีความรู้เลือกให้เหมาะสมกับเราแล้วเราจะลงทุนแบบมีความสุขนะวันนี้ไปก่อนนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ติดตามนะคะช่อง Than Money Trick นะคะมีทั้ง Facebook YouTube นะคะแล้วก็ Twitter เนาะ3ช่องทางนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย